ศรีนครินทร์64นะครับรับการมาเยือนของทีมงานหัสดีนะครับ ฝั่งนู้น3คนนะครับเป็น กะเหรี่ยง2คนนะครับ ตัวข้ามเป็นคนไทยครับพี่แก้วหัสดีนะครับดูครับน้องศิลป์ ยก เอาครับ สวัสดีแอดมินแฮมครับผม
เป็นตะมาเลยไงเลย เพราะเจ้ากับตีขวาง
3-0ครับ ออกตัวดีๆครับฝั่งทีมเยือน ดูครับห่างครับสถิตยอดดูครับโซโซไปไหนครับโอ้โห ดึงราคาครับเจ้าบ้านครับ โอ้เอาจริงสู้เขาได้หรือเปล่าครับต้องดูครับ0-3มาครับศิลป์ ไหลเข้ามาพี่แก้วนี่มงดีนะครับ สถิตตีไปครับศิลป์เก็บได้เอา ได้แต้มครับ2-1-3นะครับ โซโซ ยกขึ้นไปพี่แก้วหยอดครับ เอาครับสถิเพิร์ดครับโดง อ๋อหยอดอย่างเดียวครับทางนี้
บอกเขาไม่ต้องจับหรอก
2-3ตีหยอด เอาครับสิน โรยขึ้นมาสวยครับ หยอดครับ แต่ ได้แต้มครับ หงแดงลิเวอร์พูลสนามไหนครับแอนศรีนครินทร์64ครับ3เท่ากัน แทงมาหาโซโซครับ ยกมาเนี่ยคู่หูนะครับคู่นี้ครับ โซโซกับแก้วหัสดีครับ3เท่ากัน ไป หัวหลังครับ4-3ครับ หยอดครับ ล้นไปครับศิลป์ ยกขึ้นไปพี่แก้วหยอด โอ้ยเกือบไปแล้วครับแหมนึกว่าลูกเสียฝั่งนู้น
พี่ยวนพี่ยวนผมโอนให้ 1,600 บวก 1,200 โอนให้พี่ตีเดี๋ยวบอกว่าพี่ตี พี่ตี พี่ตีโอนให้พี่ตีมีตังค์สดไหม
เปลี่ยน ส่ง
3,000 กว่ามีตังค์สดไหม3,000 กว่าบาท
4-3ครับ เปลี่ยนส่ง
ยุ่น ไปตีบ่นี่ มันจะโดน
3-4ครับสถิตเสิร์ฟไปเอาครับศิลป์กลับหลังหันยกมา โอ้ตีดีครับ4-3ครับ หลน เอา ยังไงสถิต แต่ข้ามไปก่อนครับโซโซ หยอดครับพี่แก้ว ไหลขึ้นไป ดี ตีหยอดอีกทีครับ3-4ครับ ยกไปไหนครับโซโซ แปร โด่งไหลต่ำครับ4เท่ากันครับ4เท่ากันครับ แลกเสิร์ฟแลกข้ามนะครับ มองข้ามหัวครับสิน ให้มอสเนี่ยมอสอ่ะ มอส
มอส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  เอาไปเคลียร์กันนี่เอาไปแบ่งกันไปมั่งผม
เออไอ้ตองก็ได้เอาตองมึงทอนมา โอ้สกิดได้ครับแก้ว6-4ครับ โอ้หยอดดีครับลูกเสิร์ฟ เอายังได้อยู่นะครับ เอาครับโดงงัดขึ้นมา
ตีตอนนี้
โอ้โหแกหมุงแต่ละลูกไหม
เรามงก็แกกแกกเลย แต่เราก็นึกว่าจะมาเรียน แม่ไอ้หนูร้อย
รอเขาแบ่งเฮ้ยใครเอามั่งเร็ว
หมดตังค์
ได้ไรไหมพี่ 5,000อ่ะได้เล่นเดี๋ยวเอา
เอาครับมีราคาครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง นี่รับผิดชอบผมโยนให้เนี่ยพี่พรพัฒน์
เอาครับมีราคาครับโอ้ต่างคนต่างดึงครับจนได้ราคาครับ เอาครับ จับเพิ่มอีก 5,000 ครับพี่แก้วหัสดีมีราคาแน่นอนครับ6-4 สกิดไปครับ ฝั่งนี้ตามอยู่หรือเปล่า5-6ครับ สถิตเสือไป ครับโซโซโซโชยกขึ้นไป เอาครับมงกดแล้วครับ ต่างคนต่างดึงครับ ไอ้ตีอุดมสุขอย่าไปไอ้นี่
เขาให้คนละร้อย
6-5ครับแก้วเสิร์ฟมาแล้วครับดูโด่งสารคามได้ราคาครับลูกนี้ครับมงไม่โดนครับ เอาละครับ ราคาท่วมครับแก้วลงสนามทีไรนี่ ฮะ อยู่กับไอ้ต๋องมั้ง แลกตังค์อยู่มอสมีทอนไหมล่ะ ครับโซโซไหลสวยครับแก้วกด เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาต่างคนต่างดึงครับ ครับ ใครจะหลงกลใครครับ8-5ครับออกเต็มเลยครับต้องออกเต็มเปิดไม่ดีแล้วครับเอาครับราคากดดันทางนี้ไม่เคยเล่นราคาขนาดนี้ เอา แลกเสิร์ฟแลกข้ามครับ
เล่นสบาย สบายสบายจะคัดให้เปิดง่ายๆเปิดยากมันคัดยาก
มีครับจับไม่หยุดครับ5-8โอ้โห นำตาม3แต้มครับเสมอราคาเสมอไม่รู้จักพี่แก้วซะแล้ว สถิตแก้ไปก่อน ดูครับศิลป์ ไหลขึ้นไปพี่แก้วลูกนี้โอ้ยติดแล้วนะสถิตต้องมงแล้วครับยังติดศิลป์เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วตี ติดเกี่ยวแตกโอ้โหทำเสียเองครับ ตี อันนี้ให้ป๋าหม่ำ ไอ้มอสเรียกมอส
เช็คด้วย หน้าใจเย็น ละเอียดแล้วละเอียด แก้นิ่งๆไว้ ตื่นเลย
เหลือแล้ว5-8ครับ เอาครับศิลเปิด ไหลขึ้นมาสวยครับ เอาทำเสียเองครับพี่แก้วหัสดี สวัสดีน้องชาติยาดองครับ แอดมินชิดดูพานเร็วๆนี่พี่แก้วหัสดีเข้ามาแล้วเร็วๆโอ้จับเพิ่ม 6,000 เตะข้างใน 1,200 6-8โซโซไหลห่างครับแก้วหยอดดูดงสารคามเอาครับสถิตช่วยตัวเองต้องช่วยตัวเองมงไปให้โซโซ โอ้เอาครับได้แต้มครับ โอ้ใจไม่ดีครับไม่เคยเตะราคาขนาดนี้ครับฝั่งนี้
บางทีมันเปิดหลุดระวัง เปิดหลุดก็ระวังเล่นเอง
7-8ครับ ข้ามหัวไป อ๋อครับโอ้กดดันไปไหนครับ เอาละครับ ราคากดดัน มวย1,100ครับฝั่งนี้ 8-7ดงสารคามยกสวย ตีติดโซโซเอาครับศิลแก้วโอ้ห่างครับ
ช้าดิไม่อยากให้หล่นนะหล่นมันเสีย
พี่มัดรูปรอพี่มัดรูปรอ
ยกหลักเหรอ
ยืน2แล้วฝั่งนู้น
แค่เล่นรอยเดียวขอเล่นรอย
7-8เอาครับให้โซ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 นี่ตัวยกพี่แก้วนะจะบอกให้โอ้โหอ่านเกมกันยังไงครับขานอก เอาครับ8-7สถิตเปิด โดง โอ้ยเอาครับ
ไม่เป็นไรชัวร์ไว้ก่อนเขาไม่มีเกมเกี่ยวเราไม่เสียพอเดี๋ยวยกแล้วมันจะเสีย
สถิตตัวยกเขายกประจำคือไอโซโซ ต้องให้ศิล
เกือบตามสไตล์ตัวเองเลยไม่ต้องไปกดดัน
เอ้าไปเลยแป๊กเลยลูกเสิร์ฟครับ
เสิร์ฟตามสไตล์ตัวเองไปเลยไม่ต้องไปฟังคนนั้นคนนี้
เก่งอะเดี๋ยว ทำไมตื่นเต้นจัง
แลกเสิร์ฟแลกเสิร์ฟแลกค่านะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร7-8แล้วไม่เป็นไร
ดง
ตลอดเลยว่าแกกดดันอะไรของแกวะ
ไอโซโซมันคือตัวยกคู่ใจเขาต้องเสิร์ฟให้
คนไหน
ไอโซโซพม่าไงถุงเท้าชมพูอ่ะ
ไอตัวนี้ยกคู่ใจ
เออ
ไอตัวนี้ยกไม่เท่าไหร่
ใช่
ตกลงใครเก่งกว่าใครวะ
โอ้ยเชื่อสิ เอาครับ ตีไปครับโซโซเกียว ตีมาครับโด่งสารคามเก็บได้มงไปให้ศีลไปแล้วครับไปแล้วครับ สวัสดีคุณครูครับคุณครูไม่ได้เข้ามาดูไลฟ์สดก่อนหน้าครับพี่เพอรี่เตะนะครับ
เสิร์ฟไปเลย ตอนนี้ลูกเก็บอยู่
7-8ครับ ออกเลยครับมาเอาแล้ว โอ้ราคากดดันครับ ดึงไปดึงมาครับต่างฝ่ายต่างดึงครับโอ้ราคาท่วมครับ แก้วร้องมามัดรวมมาเลยครับ 6,000
เฮ้ยเขายกล้อเจ้าเก็บได้อยู่
ไม่เคยเล่นราคานี้ครับ แหมเสิร์ฟออกเสิร์ฟไปไหนก็ไม่รู้ครับ คนอยู่ถือหางก็อยากให้ชนะเลยครับเอา ไปยังไปหาโซโซครับ ยกมาดูครับหยอด ยังได้อยู่ เอาโซโซเก็บได้ดู เป็นไงครับ
เขายืนที่หนาคนหนึ่ง
แก้วปั่นมาครับสถิตเปิด โอ้ดูต้องอยู่ที่หัวจิตหัวใจนะครับตอนนี้โซโซเกี่ยวรองเท้าดูยกไป ตีสถิต ได้แต้มครับ ราคาเดือดครับถ้ามีแก้วมาครับ ก็คอยบอกกันดิ
บอกแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย
คอยบอก
คนนี้เก่งคนไหนเก่ง
ไม่มีคนไหนเก่งลองเสิร์ฟ ไม่ต้องฟังคนมาก
มึงก็ดูเอา
เอาไม้หวนเลย9-7ครับเบรกอยู่หรือเปล่าครับปั่นมา สถิต ไหลขึ้นไปห่างครับหยอดโอ้หยอด7-9ครับ แทงไปหาโซโซ ไหลขึ้นไป เกี่ยวได้ครับโด่ง สกิดครับโอ้โห
แค่นั้นละคอยเล่นบ่หลายดอก
สวัสดีแอดสวัสดีสวัสดีครับเสียชาญนะครับ
เจอไปเขาหมุงรถเจอไปเขาตั้งรถ
ดูครับ โอ้พี่แก้วยังไงได้อยู่สถิตแต่ข้ามไป เอาครับโซโซไหลขึ้นมาพี่แก้วกดครับโอ้ใส่แตกครับลูกนี้ เอา ราคาเดือดครับ ฝั่งนี้ครับเก่งราคาครับเล่นไม่ออกครับ9-8ดูครับแก้วยอดโอ้โหเกือบครับ
เขาก็เสียเป็น
สบายสบาย
8-9ครับแลกเสิร์ฟแลกข้ามครับสถิต ครับพี่แก้วหัสดี ดูครับโรยโซโซโรยสวยเหลือเกิน9-8ครับพี่แก้ว สถิตเปิด ช่องกลาง เรียนทรงครับ <laughs> ทีนี้บ้านเราครับไปหาโซโซอีกแล้วครับครับโซโซไหลขึ้นไป ครับมองไม่ถึงหลัง โดนสารคามไหลไป เอาครับ เท่ากันแล้วครับ8เท่ากันครับ จับนอกอีก6,000ครับ ท่วม เอาครับโซโซไหลขึ้นมาพี่แก้วพี่แก้วหยอด สถิตเปิดรองเท้าดูครับโด่งสารคาม ตีหยอดโอ้โซโซไม่ทันครับ อ๋อกลับขึ้นมานำครับ โอ้โห10-9ครับ สถิต โอ้ยลงเส้นนะครับโอ้เราสินไม่รับครับลูกนี้ โอ้ได้ฟรีครับลูกเสิร์ฟ โอ้ยเหมือนจะออกครับ โอ้โหโดนขานอกต้มครับนักกีฬาครับ หลบลูกตะกร้อซะงั้นครับ11-9ครับแทงไปหาโซโซ ไหลขึ้นมาสวย โอ้ยฟาวครับลูกมันล้นครับ โอ้ยแก้20,000ครับเอา ครับ เอาแล้วก็ตัดคลิปก่อนครับทางช่อง YouTube ครับ